โอ้เฮ้ยสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมเองนะครับชีนครับ วันนี้ผมจะมาเล่นแมพ Four Blocks นะครับ ซึ่งข้าตอนนี้ก็กำลังกระโดดอยู่ เฮ้ยได้อย่าโม้แย่งเลยโอ้ย โอ้ย โดดต่อ โดดช้าๆ ซึ่งแมพ Floor ไอ้ Four Block เนี่ย เป็นแมพ ที่เอาชื่อ ประมาณ Fall Guys นี่แหละ <laughs> มาใส่เหมือนกันนี่แหละ <laughs> ค่อยเหมือนกันอ่ะ เป็นบล็อก นี่มันเป็นบล็อก ใช่ มันคือใน Roblox โอเค อย่ามาแย่งดิ นี่ เฮ้ย โอ้ไม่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  ไปช้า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 ๆ ทีละบล็อก ทีละบล็อก นี่ เดิน เออ เออ เฮ้ย นาย โอ้สวัสดีครับคุณผู้หญิง อย่าแย่งสิครับ ผมเป็นสุภาพบุรุษนะ <laughs> โอ้ย เออ กระโดดไป หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมาหนึ่งเดือน เต็มๆ ก็จะมาทำคลิปมาอีกครั้งหนึ่ง อีเมลมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมไม่ยอม เกิดอะไร ไม่ยอมอะไร เกิดอะไรเนี่ย ไม่ยอมเอามานี่แหละ เออ อ้าว สมุดก็ตก เฮ้ย ชีวิต เมื่อกี้กำลังเล่าว่าประสบการณ์ในการ เอากู้กลับคืนมาอีเมลนี่แหละ โธ่ โอเค อย่าเพิ่งพูดกับเรื่องนั้นก่อน ตอนนี้ข้ากำลังเล่นก่อน เจี๊ยะ กระโดด เออ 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 โอ้ อุ๊ย อ้าว โถ่เอ้ย กระโดดไม่ถึงเนี่ย นะ เริ่มใหม่ก็ได้ นี่ เฮ้ย <laughs> สามบล็อก what what the เออ กระโดด เออ วิ่งเลย วิ่งเลย เออ เออ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว อืม อืม เออ เฮ้ย อืม ตอนนี้มีใครตกบ้างเนี่ย เออ เฮ้ย หวัดดีนก อย่ามาแย่งนะ พื้นที่ของฉัน เข้าใจ นี่ ไป อ เฮ้ย โถ่ย โอ้โห เมื่อกี้ข้าม ไปหนึ่งชั้นไปสองชั้น เลยแค่หนึ่งชั้นเท่านั้นเดี๋ยวเดี๋ยวสีแดงนี่ก็ตก เฮ้ย เฮ้ย ใครอ่ะ โอ้คุณผู้หญิงนี่เอง ไปต่อไปต่อเฮ้ย โอ้ยเร็วเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบเกือบ ไง โอ้ ชนะเลยครับ จี จี ถ้าใครอยู่ได้นานที่สุดก็ชนะสินะ เดี๋ยวผมจี ดูตรงนั้นจี ตรงโน่นน่ะตรงโน่น อืมข้าเต้นโอ้โห หล่อเท่ นี่หล่อเท่จัดๆเลยครับ โอ้ ภายในหนึ่งเออเวลห้าแล้ว ไปไป โอเคทุกคน เล่น ช้าๆสิครับเล่นให้ แบบ easy ครับ easy นี่ ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบ เฮ้ยคุณผู้หญิง จะไม่แย่งกันดิ เนี่ย แย่งกันก็ได้ พื้นที่ไหนไม่มีก็มาแย่งโธ่ เฮ้ย อีกแล้ว เฮ้ยชีวิต กระโดด เฮ้ย นี่นายเปลืองพื้นว่างอ่ะ พื้นว่างมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ไปฮะ นี่ อ้าวเฮ้ย อีกแล้วโอ้เมื่อกี้สองสามครั้ง โอ้ เอาไปไป อย่าตายนะเจ๊ อย่านะ อย่า ฉันต้องรอดให้ได้ อิอิ อืมอืมอืม ไปไปกระโดด กระโดด โอ้ <laughs> ตาย เมื่อกี้เขาตายอ้าว อ้าว ว่าคนอื่นตกเราก็ตกตาม โอ้ชีวิต เออ เออเออ คุณผู้หญิง นี่อย่าทำตามผมดิ นี่หมุนติ้วหมุนติ้วรู้จัก นี่ โอ้ เฮ้ยนายนายชนะเราดูเลย โอ้สตาร์ท โอเค ตอนนี้น่าจะรอดนะตานี้ อืม น่าจะใช่มั้ง <laughs> น่าจะรอด เราต้องสู้ โย กระโดดแต่ละที่แต่ละที่ นี่ สมัยก่อนเล่นปลากลัวมาเยอะ ปลากลัวนั่นคือแมปออบบี้นี่แหละ ไม่ได้เล่นมานานเลยเนี่ยแมปออบบี้โอ้ ไม่รู้ว่าฝีมือผมมันจะตกขนาดไหนวะ ไอ้คำว่าตกนี่มันตกด้วยฮะมันตกไม่มันตก โอ้ย ไปไป อีก ปึ๊บ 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 อืม อืม โอ้ยเอ้ย ดูคนที่อยู่ด้านล่างสิครับทุกคน ดูดิดู ฉันต้องรอดให้ได้ อืมตรงนั้นเป็นใครอ่ะ อ๋อ ฉันมีการ นี่นี่นี่หมุนตัวมรณะรู้จักปะนี่ นี่ กระโดดแล้วหมุนตัว ได้ด้วย <laughs> very good ป่ะป่ะโอ้ yes ชนะดูดิ ฉันชนะอีกแล้วครับ ดู อืมโอ้ไม่ต้องรีบรอครับพี่มาทุกวันครับพี่มาทุกวัน จี จี วัดดิ อืม งึด งึด จุ๊บ อืมอีก นี่สองที่สินะ โอ้ย เราต้องรอดให้ได้ นี่ นี่ แมปนี้จุดประสงค์เนี่ยมันคืออะไรเนี่ยถามจริง จุดประสงค์มันคืออะไรครับทุกคน ถามจริง นี่เราทำคลิปนี้ในแมปนี้มาทำเพื่ออะไรเนี่ยครับ แมปนี้ไม่ค่อยสนุกเลยโต นึกว่าสนุก โตเอ้ย อืมเออไม่เป็นไรทำคลิปแล้วก็ทำไป นะเสียดายเสียดายเวลาเออนอนนอน ยังไม่มีอารมณ์นอนที่ไหน อ้าว เออทุกคนครับ เมื่อกี้ โดนเด้ง ออกจากเกม ซึ่งผมก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับเมื่อกี้โดนเด้งออกจากเกมนะ ก็ส่วนใครชอบคลิปนี้กดไลค์ให้ผมด้วยนะ เพื่อให้กำลังใจผมคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ บาย จี จี อิ อิ